ผู้ค้ารายกลางรายย่อย ต้องบุกเข้าทำการจับกุม นะครับ ต้องบุกเข้าทำการจับกุม จับกุมยาเสพติดมันไม่ได้ยากครับ ได้ผู้เสพมาคนหนึ่งเนี่ยเอามันมาถามเนี่ยเอาเด็กมาถามว่ามึงซื้อจากไหน มึงซื้อจากไหน เด็กมันก็บอกแล้วครับ เราก็บุกเข้าไปตรวจค้นบ้านที่มันบอกว่ามันไปซื้อมา ได้ของกลางไม่ได้ของกลางไม่เป็นไรบันทึกให้ศาลท่านรับทราบเอาไว้ พอไปจับรายที่สองคนเสพอีกมันก็บอกซื้อจากไอ้นี่ รายที่สามก็ซื้อจากไอ้นี่ แต่แค่รายแรกเนี่ยก็ยึดทรัพย์มันได้แล้วครับ มันมีทรัพย์สมบัติอะไรนะครับ ยึดให้หมด ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ท่านถนัดเรื่องยึดทรัพย์อยู่แล้วนะครับ ยึดให้หมดโคตรหมดตระกูลเลย ให้เขามา พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาเองนะครับมาเนี่ย แต่ก็ต้องระมัดระวัง ขอให้ยึดให้จริงนะครับมันจะได้กลัวนะครับหนึ่งผู้เสพก็กลัวแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ขู่ได้มึงไม่เลิกเนี่ยกูจะแจ้งตำรวจนะตำรวจมาเอาตัวไปตรวจปัสสาวะเจอแล้วอย่างน้อยมึงปีงแล้ว เราไม่บอกว่าส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแต่บอกจะไปบำบัด โดยเข้าสถานบำบัดพิเศษคือ เท่ากับเราตัดสินจำคุกมันปีหนึ่งเลยนะครับ แต่พูดให้เพราะว่าเอาไปบำบัด นะครับ คือถ้าเราส่งพนักงานสอบสวนไปอัยการไปศาล ศาลท่านก็จะเห็นว่าเป็นผู้เสพศาลก็จะส่งมาบำบัดส่งมาบำบัดก็ตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขเดิมนะครับ กินยาสี่สัปดาห์หกสัปดาห์สิบสองสัปดาห์ ไม่เป็นไรครับ มันผมไม่ได้มองว่าจะล้นคุกครับ ถ้านโยบายนี้ออกไปนะครับ ไอ้คนที่มันกลัวตรวจเนี่ยมันจะเลิกเอง มันจะเลิกเองนะครับ คือผมเห็นใจ น้องที่ผิดพลาดไปเสพนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยใจสลายเลย คนเป็นญาติพี่น้องเนี่ยไม่มีใครเขาอยาก แต่เด็กมันห้ามใจตัวเองไม่ได้ไง เด็กมันห้ามใจตัวเองไม่ได้พอมันห้ามใจตัวเองไม่ได้เนี่ย มันก็ยังเสพอยู่ หรือเด็กที่บ้านช่องแตกมีปัญหา ครอบครัวนะครับ มันห้ามใจตัวเองไม่ได้ มันก็ต้องบีบนะครับ มันต้องบีบหลายๆทางนะครับต้องบีบหลายๆทางนะครับ ถ้าไม่บีบหลายทางเนี่ยเด็กมันไม่ไม่ไม่เลิกหรอกครับตอนนี้มันสูบกันสบายใจเลยครับ ก็ผมจะรอดูผลงานของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านใหม่นะครับ กรมราชทัณฑ์ก็ต้องเข้มงวดกวดขันนะครับไอ้คนที่ อยู่ในเรือนจำเนี่ย โทรศัพท์ไม่ให้เข้า ไม่ให้มีเจ้าพ่อไม่ให้มียาเสพติดเล็ดลอดเข้าไปขายผมว่าไม่เกินความสามารถของ อธิบดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะครับ ผมคิดว่านะครับคิดว่านะครับถ้าเจตนาดีช่วยกันเนี่ย บ้านเมืองเราจะได้ดีขึ้นนะครับ ผม เดี๋ยวนะฮะ ผม ผมลองเอาเครื่องใหม่มายังไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมครับเพียงแต่ว่าใช้ไมค์ตัวสองร้อยกว่าบาทสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเนี่ยลองมาใส่ดูแล้วก็ถามทุกท่านว่าเสียงผมแตกไหมครับ เมื่อวานดูแล้วก็ เสียงมันแตกจริงๆนะครับผมก็เลยต้องใช้เครื่องเก่าไลฟ์แต่วันนี้ เอาเครื่องใหม่มาไลฟ์นะครับก็ เสียงมัน เห็นท่านว่ามันมันดีขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ลงสมัครอะไรแล้วครับจะสมัครสวงสวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ผมไม่ ไม่อยากไปเล่นการเมืองครับ คือ แตกนิดๆใช่ไหมฮะ ครับ ก็คืออย่างนี้ครับสาเหตุคือไม่ได้เป็นการเมืองเนี่ยผมเป็นคนรักษาคำพูดนะครับพูดผมพูดไปแล้วว่าผมไม่เล่นการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวอะไรนะครับ มันก็ต้องรักษาคำพูดนะครับ แต่ผมมีข้อยกเว้นนะครับยกเว้นว่าสสคนไหนมาดูหมิ่นดูถูกผม นะครับ ว่าเป็นแค่ตำรวจแก่ๆเกษียณอายุไปแล้วนะครับ แน่จริงมึงมาลงเลือกตั้งแข่งกับกูอันนะผมจะ รีบย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่เขตเขาเลยครับ แล้วก็ไปแข่งกับเขานะครับ มันไม่อยากเป็นนะครับใจไม่อยากเป็นนะครับไม่ใช่พูดเหยียบสองแง่สองง่ามนะครับ แต่ว่า คนเรามันก็ ไม่อยากให้ใครมาดูถูกดูหมิ่นนะครับมาเนี่ยนะฮะ แต่คิดว่าคงไม่มีใครแล้วครับ ถ้ามาดูถูกดูหมิ่นผมก็ไล่ด่าแม่นทุกวันนะครับ แล้วก็ให้ลูกน้องจิกข้อมูลความดีความชั่วอะไร มึง อย่าทุจริตก็แล้วกันแดกแต่เงินเดือนนะครับผมจะล้วง ผมโตมาจากตำรวจนักสืบ นะครับ คุณทำผิดอะไรเข้าไว้บ้างนะ จะขุดจะคุยมึงนะครับจะขุดจะคุยมึงนะครับมาเนี่ยนะครับ เป็นชาวบ้านเนี่ยดีที่สุดครับท่านครับ ผมภูมิใจกับตำแหน่งชาวบ้านผมเวลานี้นะครับเพราะว่า ทางฝ่ายปกครองก็บอกจะบำบัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงประชานะครับ ฝ่ายข้าราชการตำรวจก็จะ ปกป้องพิทักษ์ปวงประชานะครับ ฝ่ายทหารก็บอกว่าจะปกป้องแผ่นดินและปกป้องประชาชนนะครับ ก็เราเป็นประชาชนให้มันเต็มที่ไปเนี่ยนะครับ ให้เขาปกป้องให้เขาทำหน้าที่ดูแลเราบ้างนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ผมยังแก้ไขไม่ได้นะครับเรื่องไม้แตกผมก็คิดว่าคงจะเป็นจากระบบโทรศัพท์เดี๋ยวค่อยไปให้เขาดูอีกทีนะครับ มา <laughs> บวชแล้วเดินธุดงค์ไปถึงโน่นเลยใช่ไหมฮะ แม่ฮ่องสอนเลยใช่ไหมครับ ก็ นั่นเป็นเรื่องอนาคตนะครับปีเจ็ดสิบค่อยว่ากันนะครับอาจจะเป็นตะลือสีก็ได้นะครับเพราะว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย มัน มัน ต้องอยู่ ต้องไปด้วยใจจริงๆนะครับต้องไปด้วยใจจริงๆนะครับ อาจจะเป็นตาชีปะขาวก็ได้นะครับ ถือศีลแปดศีลแปดนี่ผมรักษาง่ายเพราะว่าก็ไปถือศีลอะไรนี่ผมก็เจริญภาวนาสมาทานศีลแปดอยู่แล้วนะครับ ใช่ใช่ใช่ผมขาดข้าวหลามไม่ได้ไงให้หาบวชเป็นพระแล้วสะพายย่ามแล้วมีข้าวหลามในย่ามอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะมองว่าเป็น โรคติเตียนนะครับหรือใครไปตรวจค้นเข้า ตำรวจไปตรวจค้นเข้า ชิบหายเลยนะครับเสียเลยนะครับ เป็นพระ ด้วยแล้วไปทำอย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็ไปขอใบพกพาข้าวหลามไม่ได้ด้วยมันก็จะแย่นะครับ โอ้ย พระเนี่ยดู รองเจ้าคณะจังหวัดอะไรที่เจ้าหน้าที่อุทยานไปตรวจเนี่ย ยังตั้งคณะไปล่าสัตว์ นะครับตั้งคณะไปล่าสัตว์ ตายแล้วจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหไอ้ห่าเป็นพระแล้วไปล่าสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับคือ บางทีเนี่ยพระเนี่ยอาจจะไปเดินธุดงค์ผมผมมองเป็นกลางนะครับพระท่านอาจจะไปเดินธุดงค์นะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดอะไรไปเดินธุดงค์เนี่ย แต่มันก็มีลูกศิษย์ติดไปนะครับ ไอ้พวก ลูกศิษย์ติดไปนะฮะ แล้วก็หาเสบียงด้วยนะครับ หาเสบียงในป่าไปด้วย นะครับแต่ว่าที่มันมองว่าเป็นแก๊งล่าสัตว์ที่ข่าวออกมาก็คือมันมีข้าวหลามยาวขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับซึ่งเป็นข้าวหลามไรเฟิลขนาดเล็กใช้สำหรับล่าสัตว์นะครับ ไอ้ข้าวหลามจุดสองสอง จุดสองสอง แอล อาร์ ข้าวหลามยาวจุดสองสอง แอล อาร์ เนี่ยควางยังอยู่เลยนะครับ เข้า หลังลูกตาทั้งกกหูเนี่ยนะครับ หมูป่ายังอยู่เลยนะครับ แล้วแถมมีการ ใช้ข้าวหลามออโตเมติกสั้น ยิง เบิกทางกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับโอ้โหเวรกรรมแล้วครับมาเนี่ยแต่ แต่ เจ้าหน้าที่อุทยานหรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ไปทำการจับกุมต้องพยายามหาซากสัตว์ให้ได้นะครับ นะครับ ต้องหาซากสัตว์ให้ได้นะครับ ต้องทำ คดี ร่วมกัน เข้าไปล่าสัตว์ในเขต อุทยานแห่งชาติหรือเขตพิทักษ์สัตว์ป่านะฮะซากได้แล้วใช่ไหมฮะซากได้แล้วนี่ก็จบชีวิตครับมาเนี่ยนะครับ ถือว่าพระเนี่ยถ้า ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือร่วมประเวณีกับหญิงสาวเนี่ยเป็นอาบัติปาราชิกนะครับไม่สามารถมาบวชได้อีกนะครับ